คำเตือน ช่องเราเป็นเพียงแนวทางในการตัดสินใจ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม ก่อนอื่นนะผมอย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ และอย่าลืมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ลง มาดูใบแรกนะครับผมของอาจารย์แมงปอนะครับ งวดที่แล้วนะครับ ผมอาจารย์ให้เข้า 3 ตัวบนนะครับ เข้าโต๊ดนะครับหวยออก 603 นะครับ อาจารย์ให้ 630 นะครับงวดที่แล้ว แล้วก็ให้ 2 ตัวบน 30 นะครับหวยออก 03 นะครับ เข้านะครับงวดที่แล้ว ตามกันต่อนะครับ งวดนี้อาจารย์ให้ 3 ตัวบนมานะครับ 518 นะครับ 529 นะครับ 629 นะครับ 196 740 428 นะครับ อาจารย์ให้ 3 ตัวบนงวดนี้ มาดู 2 ตัวบนล่างนะครับ อาจารย์ให้ 2 ตัวบนล่างมานะครับ 18 นะครับ 28 นะครับ 26 29 นะครับ 20 96 95 90 แล้วก็ 40 นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับผมของอาจารย์แมงปอนะครับ มาดูของอาจารย์กัปตันใหญ่โตนะครับ อาจารย์ก็ให้เข้ามาแล้วหลายงวดนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ 93 แล้วก็ 03 นะครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ งวดที่แล้ว งวดนี้นะครับผมจะ อาจารย์ให้ 3 ตัวบนมานะครับ 1 ชุดนะครับ 159 นะครับ แล้วก็ให้ 2 ตัวบนล่างมานะครับ 51 นะครับ 59 นะครับ แล้วก็ 19 นะครับ งวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับท่านผู้ชมของอาจารย์กัปตันใหญ่โตนะครับ มาดูอีกใบนะผมสูตร 2 ตัวบนล่างแม่นๆนะผมงวดที่แล้วอาจารย์ก็ให้เข้านะครับผม หวยออกล่าง 39 นะครับ อาจารย์ให้ 39 ล่างนะครับ เข้าตรงๆนะครับงวดที่แล้ว งวดนี้นะผมอาจารย์ให้ 3 ตัวบนมานะครับ 725 นะครับ 746 นะครับ 295 นะครับ 286 นะครับ แล้วอาจารย์ให้ 2 ตัวล่างมา 29 นะครับ 59 28 23 นะครับ งวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับผมของสูตร บนล่างแม่นๆนะครับ มาดูสูตรวิ่งบนวิ่งล่างนะผมของอาจารย์ตีเล็กนะครับ งวดนี้นะผมอาจารย์ให้วิ่งบน3นะครับแล้วก็ให้วิ่งล่าง2นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมของสูตรวิ่งบนวิ่งล่างนะผมแม่นๆนะผมของอาจารย์ตีเล็กนะครับ มาดูสูตรวิ่งบนแม่นๆนะผมของอาจารย์ทิวานะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้วิ่ง6นะผมเข้านะครับ หวยออก603นะครับผม เข้าบนนะครับงวดนี้นะครับผมอาจารย์ให้วิ่งบน2แล้วก็6นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับผมของสูตรวิ่งบนแม่นๆนะผมของ@ทิวานะครับ มาดูสูตรวิ่งล่างแม่นๆนะผมของอาจารย์@ทิวานะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้วิ่งล่าง9นะครับหวยออก39นะครับผมเข้านะครับ งวดนี้นะผมอาจารย์ให้วิ่งล่าง9นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับผมของสูตรวิ่งล่างแม่นๆนะครับผมของอาจารย์ทิวานะครับ มาดูสูตรวิ่งบนล่างแม่นๆนะผมของคนโคราชนะครับงวดที่แล้วอาจารย์ให้วิ่งล่าง3แล้วก็4นะครับผม เข้า3นะครับหวยออก603นะครับผมแล้วก็ข้างล่างออก39นะครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ งวดนี้นะครับผมอาจารย์ให้วิ่งบนล่างนะครับ8แล้วก็9นะครับ8และ9นะครับงวดนี้เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับของสูตรวิ่งบนล่างแม่นๆนะครับผมของคนโคราชนะครับ มาดูสูตรวิ่งบนนะครับผมของคนโคราชนะครับงวดที่แล้วอาจารย์ให้วิ่งบน3แล้วก็8นะครับผม เข้า3นะครับหวยออก603นะครับ งวดนี้นะครับผมอาจารย์ให้วิ่งบน3แล้วก็8นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับผมสูตรวิ่งบนแม่นๆนะครับผมของคนโคราชนะครับ มาดูสูตรวิ่งล่างแม่นๆนะผมของคนโคราชนะครับงวดที่แล้วอาจารย์ให้วิ่งล่าง1แล้วก็8นะครับ หลุดนะครับงวดที่แล้วหวยออก39นะครับตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้วิ่งล่าง8และ9นะครับงวดนี้ วิ่งล่าง8และ9นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับผมของสูตรวิ่งล่างแม่นๆนะผมของคนโคราชนะครับ มาดูสูตรล่างแม่นๆนะครับผมของ22สำนักนะครับผมให้เลขเดียวกันนะครับ งวดนี้นะครับผมอาจารย์ ให้เลขตรงกันนะครับ29นะครับผมแล้วก็92นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ มาดูสูตร3ตัวบนแม่นๆนะครับผม อาจารย์ก็ให้เข้ามาแล้วหลายงวดนะครับงวดที่แล้วอาจารย์ให้603เข้านะครับหวยออก603บนนะครับงวดที่แล้ว งวดนี้นะครับผมอาจารย์ให้3ตัวบนมานะครับ438นะครับ439นะครับ458นะครับแล้วก็459นะครับ638นะครับ639นะครับ658นะครับแล้วก็659นะครับ อาจารย์ให้3ตัวบนงวดนี้นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับผมของสูตร3ตัวบนแม่นๆนะครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ